อาจารย์เสือว่า
บ่
เอามาไม่กันนะสามเหลี่ยมอ่ะ
กิน
ให้กินเลยบาดนี้สปอร์ตไป
กิน
บ่ให้กินดอก
อืม กิน
แง่มก็ดันคักแต่
ไปเฮา
จะไปไหน
สิมาพี่บ่
จะไปไหน
เฮ็ดไปยังอะ
เปิดกินฟรีซื่อนี่แหละเนาะ หลงรักคุณเข้าแล้วนะยอดยายี
มันคือเปิดกินเฮา
เขาป้องนี่เขาป้องนี่อาจารย์เขาป้องนี่เราก็ไปเปิดกินกันเนาะ
เว้าบ่คิดแท้สิได้เปิดมาหั่น
อืม
ตกนี่แม่นบ่
เออ
ต่อกักก่อน ต้องกักสองบาด ต่อออกเขาสิไปไสย่างมานี่บ่ ไปลองเบิ่งไป
มากเดินเยอะแยะ
เอ้าเขาก็เป็นจั่งซี้วะ
โอ้สมคำลำลือดีว่าหันเบิ่นซ้อมอีหลีอะเนาะ
มานี่เราสิได้เข้าฮอด ไปเอา
เฮ้ยหัวอีอีอีแอะ เดินยันเดิน
มันสิมาใส่อยู่นะ
ไป เข้ามากักไว้แล้วสิไปไสวะนี่
ให้กินซื่อๆ
เอาเอากินนั่นแล้วเอาทีละเอา นั่นนั่น กินให้กินก็ได้ ไปนี้เฮา เข้ากินเฮา ไปเฮา เข้าฮอดเฮา สิกินนี่
เออ
โอ้เว้าบ่คิด อย่าจับกินค่อยใด
มันจะไปใส่วะ
โอ้พุ่นไปเข้าฮอดพุ่นตัวนอนลิ้นมักฮอดเนาะ
ยอมยอม
เฮ็ดเพียง
ยอมยอม ฮันดี
เอา
สิได้ตกนี่
อย่าอย่ามาบ่ฮอตมาหนีไหน
เออ
บ่บ่ได้ว่า
อย่าไปเฮ็ดได้
โอ้แม่นเพียงอังเพิ่นอีหลีแหละ เพิ่นว่าจังซี่
มันไม่มีตัวอย่างเลยนะมึงต้องมานี่มึงต้องเดินนี่มึงต้องเดินตัวนี้
เออ เออ
นี่มึงจะมานี่
บ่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 
ยอมก็ได้ยอมก็ได้ มาเสียเปรียบเยอะแม่นบ่อาจารย์
เออมึงจะมานี่ก็มา จะมานี่ก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้ากินตกนี่
เออกูกินโต๊ะอยู่เร็วละ
อืม
มึงเป็นมึงเพิ่งกินโต๊ะกับพี่ดอก
เอาเข้าไปเบิ่งซื่อๆนี่เอา
อัดไว้อาจารย์
อืม มึงสิยางตัวใดบ่วะ
อย่างตัวหนึ่ง เอาได้เข้าฮอด
<laughs> ใช่
เอาเฮ็ดจั่งใดซะนี่ไล่กินนี่
เอาสิไปใส่
นั่นมาถามข่อยหยังเนาะเล่นเนาะ
เออ
พุ่นบ่มีหยังก็สตาร์ทรถขี่ออกนอกโรงงานพุ่นตัว
จานเดินแม่
เศร้าไปเจ็บหัว หมอแห่งว่าสมองอ่อนอยู่
เดินไปมาแล้วมาแล้ว จับจับเนี่ยด้วย
เต้นโว้ยเสียเวลาเด้เดี๋ยวนี้กิน นั่นกินอยู่แล้วล่ะ ค่อยเข้าฮอตได้บาทนี่
ทีมงานหูหนวก เรียนบังฮอดกันนะครับพี่น้อง
โอ้ยไปหาว่า
มานี่เฮา
เออเออเอา เสมออาจารย์เสือห้ามบอกเด้อ
มานี่เฮา หนีหัวซุกหัวซุนน่ะหนี มานี่ก่อนเออ
นี่มานี่เลย
เสมอบ่
มานี่ก่อน
โอ้มาเกมดีขึ้นโดนแต่ว่า
ไปพุ่นสุดพุ่น
หนีหัว หัวซุนหัวซุนนั่นแหละ
สุดเลยสุดเลย
มานี่ก่อน
ขาทิ่มโลด
เอาคือบ่โง่ขึ้นไปพูน
นั่น ไปใส่บาท
พี่ดี
โอ้ยนี่เอา นี่ นั่น